ประโยชน์ของการเจริญสติปัฏฐานสี่อีกอันหนึ่งเป็น ประโยชน์ของการระลึกถึงสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใสด้วย ช่วงต้นพระสูตรเป็นการกล่าวถึงว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ประโยชน์อะไร ช่วงกลางเป็นการ แก้ปัญหาเวลาเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเกิดปัญหาโดยการระลึกถึงสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใส แล้วก็ตอนท้ายก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง ก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่าประโยชน์ของการระลึกถึงสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใส นะเรื่องนี้เกิดขึ้นในพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้าท่านพระอานนท์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปยังสำนักของนางภิกษุณีแห่งหนึ่ง แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ครั้งนั้นภิกษุณีมากรูปเข้าไปหาท่านพระอานนท์ ไหว้ท่านพระอานนท์แล้วจึงนั่งณที่สมควร ครั้นแล้วจึงพูดกับท่านพระอานนท์ว่า ภันเตอานนท์ ภิกษุณี มากรูปในกรณีนี้ มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานทั้งสี่ ย่อมรู้คุณวิเศษอันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน นี่คือประโยชน์สติปัฏฐานสี่ว่า ถ้าตั้งมั่นดีแล้วนะในสติปัฏฐานสี่ ก็จะรู้คุณวิเศษอันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน นะอยากรู้ว่าคุณวิเศษ อันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อนเป็นอย่างไรก็ลองไปทำดู และเราก็จะเข้าใจเอง ท่านพระอานนท์ก็จึงตอบภิกษุณี เหล่านั้นว่า ภคินี คือทับศัพท์เป็นภคินีและเวลาแปลไทยอาจจะแปลว่าพี่หญิงหรือน้องหญิง แต่เรามักจะได้ยินกันว่าเป็นน้องหญิง อันนี้ก็เลยขอใช้ทับศัพท์ว่าภคินี ฟังและเพราะดี ภคินีนะข้อนี้เป็นอย่างนั้น ภคินีข้อนี้เป็นอย่างนั้น ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานสี่ ภิกษุหรือภิกษุณีรูปนั้น พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จะรู้คุณวิเศษอันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน นะตอนภิกษุณีมาพูดภิกษุณีบอกว่าภิกษุณี นะมีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้คุณวิเศษอื่น ตอนพระอานนท์ท่านตอบท่านตอบว่าภิกษุหรือภิกษุณีนะก็คือได้ทั้ง ฝั่งภิกษุที่เป็นผู้ชายและฝั่งภิกษุณีที่เป็นผู้หญิง ส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนจากน้องหญิงเป็นภคินีเพราะ ภิกษุเราเรียกภันเตไปแล้ว ภิกษุเรากล่าวคำออกนามว่าภันเตหรือท่านผู้เจริญไปแล้ว ภิกษุณีก็ ทับศัพท์มั่งไปภคินี พระอานนท์ก็บอกว่าอ่ะ ก็ถูกแล้วนะ เมื่อเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ก็หวังได้ว่าจะบรรลุคุณวิเศษอันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน ลำดับนั้นท่านพระอานนท์ยังภิกษุณีเหล่านั้น ให้เห็นแจ้งให้สมาทาน ให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา แล้วลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เที่ยวไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีแล้วในเวลาหลังอาหาร กลับจากบิณฑบาตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร ครั้นแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ภันเตเมื่อเช้านี้ ข้าพระองค์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปยังสำนักนางภิกษุณีแห่งหนึ่ง แล้วนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ จากนั้นท่านพระอานนท์ก็เล่าว่าภิกษุณีมากล่าวอะไรและท่านพระอานนท์ท่านตอบว่าอย่างไร สังเกตไหมว่า นะภิกษุณีเรียกภิกษุก็ภันเต ภิกษุเรียกพระพุทธเจ้าก็ภันเต แต่หมู่ภิกษุด้วยกันจะไม่มีเรียกว่าภันเตเลย ก็จนถึงวันที่พระศาสดาปรินิพพาน พระองค์จึงให้เปลี่ยนคำเรียกขานกันใหม่ในหมู่ภิกษุสงฆ์ ผู้อ่อนเรียกผู้แก่ว่าภันเต ผู้แก่เรียกผู้อ่อนโดยชื่อหรือโดยสกุลหรือโดยคำว่าอาวุโส ดังนั้นก็คำเรียกขานก็เพิ่งเปลี่ยนตอน วันที่พระศาสดาปรินิพพานของภิกษุ ส่วนฆราวาสเวลาเรียกภิกษุในครั้งพุทธกาลเขาก็เรียกกันว่าภันเต จะเป็นภันเตเฉยๆก็มีจะเป็นภันเตและตามด้วยชื่อก็มีเหมือนภิกษุณีเรียกท่านพระอานนท์ว่าเรียกภันเตอานนท์ พระเจ้าประเสนทิโกศล เจอชฎิลก็เรียกว่าภันเต เจอปริพาชกก็เรียกว่าภันเต เจอนักบวชศาสนาอื่นก็เรียกว่าภันเต ดังนั้นภันเตก็เหมือนเป็นคำที่ใช้เรียกแทน นะนักบวชผู้ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน แต่จะนับถือความเชื่อแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็คือเรื่องของภันเตนะ เพราะก็ยังเจอนะโยมเรียกนาม เรียกขาน ภิกษุครั้งพุทธกาลยังออกชื่อเฉยๆขนาดภิกษุเรียกกันก็ยังต้อง มีคำนำหน้าว่าภันเตแต่เราเป็นฆราวาสจะเรียกชื่อเฉยๆก็ไม่เหมาะไม่ควร เพราะคนที่เรียกชื่อเฉยๆได้ก็มีคือผู้บวชก่อน ก็ในครั้งพุทธกาลก็มีพระพุทธเจ้านะที่ พระองค์จะเรียกภิกษุทุกรูปก็คือเรียกแค่ชื่อ เราก็อย่าไปเลียนแบบพระพุทธเจ้าว่าเราเรียกโดยชื่อ เพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า ขนาดภิกษุเนี่ยเราก็อย่างอาตมาบวชหลังท่านมาเป็นพันเป็นสองพันกว่าปีอาตมาก็ต้องเรียก ภันเตหรือ มี คำนำหน้าเป็นอย่างอื่น เมื่อพระอานนท์นะเรากลับมาพระสูตรเรา นะเมื่อพระอานนท์เล่า เหตุการณ์ให้พระศาสดาฟังพระศาสดาก็เลยตรัสตอบ ท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น อานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานสี่ ภิกษุหรือภิกษุณีรูปนั้นพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักรู้คุณวิเศษอันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน สติปัฏฐานสี่อะไรบ้างคือ อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ความเร่าร้อนมีกายเป็นอารมณ์เกิดขึ้นในกายก็ดี ความหดหู่แห่งจิตเกิดขึ้นก็ดี จิตฟุ้งซ่านไปในภายนอกก็ดี ภิกษุนั้นพึงตั้งจิตไว้ให้มั่นในนิมิต อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเธอตั้งจิตไว้มั่นในนิมิต อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิด เมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับแล้วย่อมเสวยสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เวลา เจริญสติปัฏฐานสี่เช่นการพิจารณาเห็นกายในกาย อย่างเรารู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ เสมือนว่าเป็นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกาย ถ้ามีความเร่าร้อนเกิดขึ้น หรือความหดหู่เกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น พระองค์ให้เราตั้งจิตให้มั่นในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส เมื่อเราตั้งจิตไว้ในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ปราโมทย์จะเกิดปิติจะเกิดกายสงบระงับเกิดความสุขแล้วก็จิตตั้งมั่น จะเป็นเหตุให้จิตเราตั้งมั่น จากนั้นเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว พระองค์ก็ให้ทำอย่างนี้ว่า เธอย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า เราตั้งจิตไว้เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นสำเร็จแก่เราแล้วบัดนี้เราจะคุมจิตไว้ เธอคุมจิตไว้และไม่ตรึกไม่ตรอง ย่อมรู้ชัดว่าเราไม่มีวิตกเราไม่มีวิจาร มีสติในภายในเป็นผู้มีความสุขอยู่ดังนี้ หมายความว่า เมื่อนึกถึงนะเมื่อตั้งจิตไว้มั่นในสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใสแล้วและเป็นเหตุให้สมาธิตั้งมั่นได้แล้ว ก็ ไม่ต้องไปนึกต่อไป ไม่ตรึกไม่ตรองนะไม่คิดไม่อะไรก็ มีสติอยู่ในภายใน เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็จบไม่ต้องคิดต่อ อันนี้คือวิธีแก้ เช่นเดียวกันนะพระองค์ตรัสอีกว่าอานนท์อีกประการหนึ่ง ภิกษุในกรณีนี้ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ หรือย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ หรือย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ ความเร่าร้อนมีธรรมเป็นอารมณ์เกิดขึ้นในกายก็ดี ความหดหู่แห่งจิตเกิดขึ้นก็ดี จิตฟุ้งซ่านไปในภายนอกก็ดี ภิกษุนั้นพึงตั้งจิตไว้ให้มั่นในนิมิต อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเธอตั้งจิตไว้มั่นในนิมิต อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วปิติย่อมเกิด เมื่อมีใจประกอบด้วยปิติ กายย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับแล้วย่อมเสวยสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เธอย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าเราตั้งจิตไว้เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นสำเร็จแก่เราแล้ว บัดนี้เราจะคุมจิตไว้ หรือบางสำนวนแปลจะบอกว่าบัดนี้เราจะเพิกถอน เมื่อเธอเพิกถอนคือไม่ตรึกไม่ตรอง ย่อมรู้ชัดว่าเราไม่มีวิตก เราไม่มีวิจาร มีสติในภายใน เป็นผู้มีความสุขอยู่ดังนี้ อันนี้ข้ามมาถึงเรื่องธรรมในธรรม การเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายหรือเห็นจิตในจิตก็ลักษณะเดียวกัน เมื่อความเร่าร้อนนะมีเวทนาหรือมีจิตเป็นอารมณ์เกิดขึ้นข้างใน ความหดหู่เกิดขึ้นจิตฟุ้งซ่านไปในภายนอกเกิดขึ้น ก็ให้ตั้งจิตให้มั่นในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส และเมื่อเราตั้งจิตไว้ในนิมิตอันเป็นที่ตั้งความเลื่อมใสสุดท้ายก็จะเป็นเหตุให้จิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิอีกครั้งหนึ่ง เมื่อจิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็ไม่ต้องไปนึกแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรแค่กลับมาเป็นผู้มีสติอยู่ภายใน พระองค์ก็ตรัสตอนท้ายว่าอานนท์ภาวนาย่อมมี เพราะตั้งจิตไว้ด้วยอาการอย่างนี้ นี่คือการภาวนาและก็ตั้งจิตไว้นะฟุ้งซ่านเอ่ยนะความเร่าร้อนเกิดขึ้นความหดหู่เกิดขึ้น ก็นึกถึงสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใส เมื่อนึกแล้วจิตตั้งมั่นขึ้นมาใหม่อีกรอบแล้วก็ไม่ต้องนึกอีกนะหลักการคือประมาณนี้ จากนั้นพระองค์ตรัสอีกอันหนึ่งว่า อานนท์ก็ภาวนาย่อมมี เพราะไม่ตั้งจิตไว้ในภายนอกเป็นอย่างไร คือ อานนท์ภิกษุไม่ได้ตั้งจิตไว้ในภายนอกย่อมรู้ชัดว่า เราไม่ได้ตั้งจิตไว้ในภายนอก ลำดับนั้นเธอย่อมรู้ชัดว่า จิตของเราไม่ได้ฟุ้งซ่านไปข้างหลัง และไม่ได้ฟุ้งซ่านไปข้างหน้า หลุดพ้นแล้วไม่ได้ตั้งอยู่ ในการนั้นเธอย่อมรู้ชัดว่า เราย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ เป็นผู้มีความสุขอยู่ดังนี้ นะอันนี้ไม่ได้ตั้งจิตไว้ในภายนอก นะแล้วก็ เราจะเห็นได้ว่าไม่ได้ฟุ้งซ่านไปข้างหน้า ตรงนี้อาตมามองว่าไม่ได้ฟุ้งซ่านไปข้างหน้าก็คือไม่ได้ไปสนใจเรื่องอนาคต ไม่ได้ฟุ้งซ่าน ไปข้างหลังก็คือไม่ได้คิดถึงอดีต ก็หลุดพ้นจากทั้งอดีตและอนาคตก็ตั้งอยู่ในปัจจุบัน เหมือนกันนะในเรื่องของการเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย การเห็นจิต นะในจิต หรือเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย ก็คือพระองค์ไม่ได้ให้ตั้งจิตไว้ในภายนอก อย่าส่งจิตออกนอกนั่นเอง เวลานั่งภาวนามีใครส่งจิตออกนอก ก็คงมีบ้างแหละ แล้วก็เมื่อเราไม่ได้ส่งจิตออกนอกเราก็จะรู้ชัดว่า ใจเราก็ไม่ได้ไปฟุ้งหาเรื่อง อดีตที่ผ่านมา ใจเราก็ไม่ได้ไปฟุ้งหาเรื่องในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ไม่ได้หลุดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ หลุดพ้นแล้วไม่ได้ไปตั้งอยู่ จากนั้นเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เราเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกาย หรือเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายหรือเห็นจิตในจิตหรือเห็นธรรมในธรรม นะพระองค์จึงสรุปตอนท้ายว่าอานนท์ภาวนาย่อมมีเพราะไม่ได้ตั้งจิตไว้ด้วยอาการอย่างนี้ นะไม่ได้ตั้งจิตไว้ก็คือไม่ได้ตั้งจิตไว้ในภายนอก นะไม่ได้ส่งจิตออกนอก จากนั้นพระองค์ก็สรุปตอนท้ายว่า อานนท์ ภาวนาย่อมมีเพราะตั้งจิตไว้เราได้แสดงแล้ว ภาวนาย่อมมีเพราะไม่ได้ตั้งจิตไว้เราก็ได้แสดงแล้วด้วยประการดังนี้ ภาวนาย่อมมีเพราะการตั้งจิตไว้หมายถึงถ้าฟุ้งซ่านไปแล้ว ก็ให้ตั้งจิตไว้มั่นในสมาในนิมิตอันเป็น ที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือภาวนามีการตั้งจิตไว้ ส่วนภาวนาย่อมมีเพราะไม่ได้ตั้งจิตไว้ก็คือเราก็ไม่ได้ส่งจิตออกไปข้างนอก ไม่ได้ไปตั้งจิตอยู่กับเรื่องอื่นไม่ได้ตั้งจิตอยู่กับสิ่งอื่น ก็คนละแบบการภาวนาก็จะ คนละแบบ พระองค์แสดงแล้วว่าเนี่ยภาวนาย่อมมีเพราะการตั้งจิตไว้ ภาวนาย่อมมีเพราะไม่ได้ตั้งจิตไว้ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า อานนท์ กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย อานนท์ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้คือคำพร่ำสอนของเรา สำหรับเธอทั้งหลาย พระองค์แสดงแล้วทั้งการภาวนาย่อมมีเพราะตั้งจิตไว้ และการภาวนาย่อมมีเพราะ ไม่ได้ตั้งจิตไว้ และพระองค์ก็ บอกตอนท้ายว่า กิจใดที่ศาสดา นะที่ควรทำแก่สาวกกิจนั้นพระองค์ได้ทำแล้ว พระองค์ก็ให้นะ นั่นแหละเรือนว่างนั่นแหละโคนไม้ ก็ให้เราไปเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลัง นะนี่คือคำพร่ำสอนของท่าน สำหรับสาวกทั้งหลาย เห็นไหมว่าสติปัฏฐานสี่เจริญแล้วก็จะ รู้คุณวิเศษ อันยิ่งอย่างอื่นจากคุณวิเศษในกาลก่อน จากนั้นเมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่อันใดอันหนึ่งเกิดความเร่าร้อน ในกาย เกิดความหดหู่ของจิตเกิดความฟุ้งซ่าน ก็ให้ตั้งจิตไว้มั่นในนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส และสุดท้ายก็จะเป็นเหตุให้ จิตเราตั้งมั่นเป็นสมาธิได้อีกรอบหนึ่ง เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ที่เคยนึกอะไรก็หยุด ก็กลับมาไม่ต้องนึกอะไรนะก็อยู่กับความตั้งมั่นไป แล้วก็ภาวนาย่อมมีเพราะการตั้งจิตไว้ก็คืออย่างนั้น อีกอันหนึ่งพระองค์ตรัสถึงเรื่องภาวนาย่อมมีเพราะ ไม่ได้ตั้งจิตไว้ ก็คือไม่ตั้งจิตไว้ภายนอก แล้วก็ไม่ คิดอดีตไม่คิดอนาคต ก็คือนั่นแหละว่าการภาวนาไม่ได้ตั้งจิตไว้คืออย่างนี้ พระสูตรของวันนี้ก็ประมาณนี้